ตั้งใจ ฟังเทศจบแล้วนั้น ให้ผมพากันตั้งใจอุทิศหาอีย้อย มันตาเลอ มันโทสะไล่ ฐานะมันหายไปเดี๋ยวนี้มันนักดอก นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กุศลธัมมาอกุศลธัมมา อัพยากตาธัมมา สุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา ทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา อทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาติ ณ บัดนี้ จะได้แสดง ในกุศลกรรมและอกุศลกรรม ที่สัตว์ทั้งหลายอยู่ในโลก ยังไม่ได้พ้นทุกข์พ้นภัย ยังไม่ท่านได้เป็นพระอริยะเจ้าทั้งหลาย ต้องเสวยผลของตน หนึ่งเมื่อ ความสุขเกิดขึ้น อันนั้นแปลว่าสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา เมื่อความทุกข์เกิดขึ้น อันนั้นแปลว่าทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา เมื่อความสุขความทุกข์อะไรไม่เกิดขึ้น ให้เกจิต ของสัตว์ทั้งหลายที่ยังเป็นทุกข์ต้องเป็นวุตุชน อันนั้นแปลว่า ความพักผ่อน ไม่เสวยอะไรทุกอย่างเรียกว่าอทุกขมสุขาเวทนา แปลว่ายังมีเวทนาอยู่คือความเสวย อันนี้นะให้เราทุกคนจงคิดนึกว่า ที่ยังเป็นปุถุชนอยู่นี้ ต้องมีการถือทั้งหลายเพิ่นเรียกว่าอุปทาน ถือความสุขก็สุขเกิดขึ้น ถือความทุกข์ก็ความทุกข์เกิดขึ้น ไม่ถือทุกข์ถือสุขประการใด ก็มีเวทนาอันหนึ่งมีอยู่ ในใจของบุคคลผู้นั้น อันความสุขจะเกิดขึ้น เมื่อเรายังเป็นปุถุชน เรายังเป็นมนุษย์อยู่ในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ เราสะสม ความสุขคือบุญกุศล เกิดขึ้นให้แก่จิตของตน เมื่อเกิดได้รูปร่างกายอันนี้แล้ว อำนาจแห่งความดีนั่นเอง ได้อำนวยผลให้ความสุข ในชีวิตของตนที่ยังเป็นอยู่ หนึ่งไม่เป็นพยาธิโลคา สองไม่ทุกข์ลำบากในการอยู่กิน สามในการไม่มีใครที่จะมาทำลายเบียดเบียนประการใด สี่ตนของตนนั่นเองอายุยืนยาว <coughs> ห้าตนของตนนั่นเอง ได้ความรู้ความฉลาดคิดอ่านอะไรปลดปลงดีตลอดไป <coughs> อันนี้เป็นเรียกว่า คือความสุข ของมนุษย์ที่ได้สะสมไว้แล้ว ได้มาเป็นมนุษย์อีกก็มีความสุขความสบายใจอย่างนี้ ความทุกข์ใดๆที่เกิดขึ้นแล้ว ในชีวิตและในครอบครัวของตนตลอดเป็นนิจ อันนั้นเป็นเรียกว่า อกุศลธรรมา <coughs> คือ อกุศลกรรมคือบาปกรรมใดๆทุกอย่างที่ได้สะสมไว้แล้วตั้งแต่อเนกชาติ เมื่อได้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ตนของตนเป็นพยาธิโลคา ตนของตนนั่นขาดตกบกพร่องการใช้สอยประการใด ตนของตนนั่นเองความคิดอ่านอะไรไม่เกิดขึ้น สี่ตนของตนนั่นเอง มีบุคคลที่การเบียดเบียนตลอดมาเป็นนิจ ห้าตนของตนนั่นเองมีตนาทีอายุสั้นเข้าไปทุกที หกตนของเต็นของตนครอบครัวเจ้าของ ไม่มีการเจริญถาวรประการใดๆอันนี้เพิ่นเรียกว่า คือกุศลอกุศลกรรม อกุศลกรรมแปลว่าคือกรรมความชั่วคือบาปใดๆทุกอย่าง ที่ได้เกิดขึ้นจากที่เราได้เป็นมนุษย์ <coughs> เป็นสัตว์เดรัจฉาน อันนั้นแปลว่าความดีไม่เกิดขึ้น ความชั่วไม่เกิดขึ้น มีแต่เรื่องเวทนาต้องการอยากจะกินตลอดไป และกลัวความตายอยู่จนตลอดไปเป็นนิจ ในชีวิตของตนไม่ว่าสัตว์ในบนบกและในน้ำประการใดๆอันนี้พระแนกว่า คือกรรมความชั่วใดๆทุกอย่าง ได้ปกปิดจิตใจของมันแล้วความคิดอ่านอะไรไม่ออกประการใด มีแต่รู้สึกภาวะว่าต้องการอยากจะให้ร่างกายอยู่เป็นสุขเท่านั้นเอง <coughs> นี่บาปกรรมคือเกิด มาจากเมื่อเป็นมนุษย์ทางนั้น เป็นเทวดาแล้ว เสวยผลความสุข ไม่มีทุกข์ใดๆที่จะเกิดขึ้นให้แก่ประกันร่างกายและจิตใจประการใดๆร่างกายของตน ก็เป็นสุข ใจของตนก็เป็นสุข ตาของตนก็เห็นรูปอันงาม หูของตนก็ได้ฟังเสียงอันไพเราะ และจมูกของตนก็ได้กลิ่นอันหอมตลอดเป็นนิจ ปากของตนก็ได้อาหารรสอันดีอร่อยความพอใจตลอดเป็นนิจ ร่างกายของตนสัมผัสใดๆทุกอย่าง มีจะเกิดความพอใจตลอดเป็นนิจ อันนี้เป็นเรื่องว่าพวกเทพทั้งหลาย โดยบุญกุศลที่ได้สะสมไว้แล้วในเมืองมนุษย์ ได้รับผลความดีอย่างนี้ แต่ความดีที่จะเจริญขึ้นไปอีกต่อไปเมื่อหน้าไม่มี มีแต่ความสุขที่ตนของตนที่ได้สะสมมาแล้วอย่างไร ได้รับผลอย่างนั้นตลอดไป ความทุกข์ของเทพมีอยู่ว่า หนึ่งตนของตนรัศมีไม่สว่างไสว เหมือนกับของคนอื่นมากมาย สองพระกายของตนกลิ่นอันหอมนั่นมีน้อย สามตนของตนนั่นเอง และเครื่องนุ่งห่มประการใดๆไม่สวยงามเหมือนของบุคคลอื่น สี่ตนของตนรูปร่างกายก็ไม่งามเหมือนของคนอื่น ห้าตนของตนใจไปมาประการใด บริวารจะเป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงของตนก็น้อยลงไป หกตนของตนการที่ได้อำนาจ ประการใด จะเข้าในสังคมใดๆทุกอย่าง ตนของตนต้องกระเด็นออกไปไกลไปไกลไปเทวบุตรเทวดาเข้ามาใดๆตนของตนมีอำนาจน้อย <coughs> ในครั้งเมื่อพุทธเจ้าของเรา อังกูลเทวบุตร ผู้ที่ไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้า ในป่ามหาวัน เมืองกรุงกบิลพัส เมื่อมาที่แรกตะเกนั่นเองไปนั่งใกล้พุทธเจ้า สดับรับฟังประการใดๆต่อมาเทวบุตรทั้งหลายไหลกันมาเทวดาทั้งหลายไหลกันมา อังกูลเทวบุตรไหลออกไปไหลออกไปไหลออกไป ผลที่สุดได้ไปอยู่กลางมหาสมุทร อันนี้แปลว่า ตนของตนนั่นเอง ได้สะสมทำความดีของตนไว้น้อย เมื่อการให้ทานของตน ที่วงทานของตน60 โยชน์ มีการให้ทานตลอดเป็นนิจ 1,500 ปี ให้ทานอยู่อย่างนั้นเป็นนิจการ และผู้ที่รับทานของตนนั้นเป็นคนผู้ทุศีล เป็นคนที่ไม่สะอาด เป็นคนที่สกปรกประการใดๆอำนาจให้ทานของตนจนถึง 15,000 ปีกว่า และถึงปานนั้นมาเป็นเทวบุตรอังกูลก็แปลว่าอำนาจของตนน้อยที่สุด อันนี้เพิ่นเรียกว่า ในการสะสมความดีของตนไม่ถูกต้อง ไม่ถูกตามระเบียบธรรมะขององค์พุทธะ และผลที่ความสุขและอำนาจความดีของตนจึงได้น้อยลงไป นี่ให้เราทุกคนเทวบุตรเขามีความทุกข์อย่างนี้เท่านั้นเองเทวดาทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ในการไปตกนรก มีแต่ความเสวยความทุกข์อยู่ตลอดเป็นนิจ ความคิดอ่านอะไรไม่เกิดขึ้นได้ นึกได้ตั้งแต่ตนของตนนั่นเองได้รับผลความทุกข์อยู่จนตลอดกันไป เศรษฐีสี่คน ที่เป็นนักเลงผู้หญิง ในศาสนาพุทธเจ้ากัสสปะ ลูกของใครเมียของใครขอให้มันรูปร่างสวยงาม หน้าที่ตนของตนต้องเงินบุกลุกเข้าไปเอามา เป็นภรรยาชั่วคราวตลอดไปเป็นนิจ เมื่อเขาตายแล้วไปตกนรกอเวจี พ้นจากอเวจีขึ้นมาไปตกนรกโนยรูลุวันนรก จมลงไป 30,000 ปี นอนอยู่พื้นนรกอีก 30,000 ปี ฟูขึ้นมาอีก 30,000 ปี จึงได้คำพูดว่าทุ สานะ โส สี่คนได้สี่คำ เท่านั้นเองแปลภาษาเราว่า ความดีไม่ได้ทำหนอได้ทำแต่ความชั่วเท่านั้นเอง อันนี้เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่โนยรูลุวันนรกอยู่ตลอดกันไป อันนี้เพิ่นเรียกว่าเปรตนรก ที่เสวยผลความทุกข์ของตนตลอดไปเป็นนิจ เสวยความทุกข์อยู่ตลอด อันเปรตทั้งหลาย <coughs> ที่เขาเกิดเป็นเปรตเล่ร่อนสัญจรอยู่ทางบนหลังดิน ภูมิของมนุษย์คนเรา อันนี้เสวยกรรมความชั่วของตนต่างคนต่างเสวยวิบากกรรมเจ้าของตลอดกันไป เปรตหมู่หนึ่ง ผูกมัดตลอดเป็นนิจ น้ำไม่ได้กินข้าวไม่ได้กิน และนอนก็นอนข้างเดียวตลอดไปเป็นนิจ อันนี้เรียกว่าเปรตหมู่หนึ่ง เปรตหมู่ที่สอง ถูกไฟไหม้จนหมดเนื้อหนังไม่ยังแต่กระดูกต่อกัน อันนี้เพิ่นเรียกว่าเปรตหมู่ที่สองอยู่หลังแผ่นดิน เปรตหมู่ที่สาม ถูกซับฟันอยู่ตลอดเป็นนิจ อันนี้แปลว่าเปรตเสวยผลความทุกข์ เปรตหมู่ที่สี่ อันนั้นสัตว์ทั้งหลายกัดกินเนื้อหนังจนหมดไม่มีอะไร แล้วก็หายไปสัตว์เหล่านั้น กระดูกหรือเนื้อหนังติดขึ้นมาสมบูรณ์เกิดสัตว์กัดกินอีกอย่างเก่า เปรตหมู่ที่ห้า ไม่มีอะไรกินมีความหิวอยากตลอดเป็นนิจ วิ่งเต้นอยู่ในโลกโคกโคกจักรวาลอันนี้เป็นนิจการ ที่ไหนเขาทำบุญไปแล้วก็ไม่ได้กินอะไรทุกอย่างทุกอยู่อย่างนั้น อันนี้เพื่อเปรตสัมภเวสีมีอยู่อย่างนี้ตลอดกันไป อันนี้เปรตอยู่หลังดิน ที่เมืองมนุษย์คนเรา เพราะฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายที่เสวยผลความทุกข์ของตน อีกพวกผีทั้งหลายในโลก ผ้านุ่งสกปรก ร่างกายมอมแมม เหมือนกับเราทาหมิ่นหม้อ และกลิ่นกายเหม็นที่สุดอาหารจะกินก็ไม่มี กินขี้ดิน กินเกล็ดไม้ กินขี้ไข่ไม้กินขี้ไข่หิน กินไปอย่างนั้นตลอดไป อันนี้แปลว่า พวกผี มันมีผ้านุ่งห่ม เปรตนั้นไม่มีผ้านุ่งห่ม มีตั้งแต่เสวยความทุกข์ตลอดไป ผีหมู่หนึ่ง5 ปีของเราเท่ากันกับวันหนึ่งของเขา ผีหมู่ที่สอง10 ปีของมนุษย์เท่ากันกับวันหนึ่งของเขา ผีหมู่ที่สาม15 ปีของเราเท่ากันกับวันหนึ่งของเขา ผีหมู่ที่สี่20 ปีของมนุษย์เท่ากันกับวันหนึ่งของเขา ผีหมู่ที่ห้า25ของมนุษย์เท่ากันกับวันหนึ่งของเขา อันนี้ผีก็มี5 หมู่ เปรตก็มี5 หมู่อยู่ในหลังดิน ที่ภูมิของมนุษย์คนเราอย่างนี้ เทวดาภูมิมาเทวดา เสวยผลความสุขมีโต๊ะเตียงตั่งเก้าอี้หมู่ สาดหมอนที่หลับนอนตามสบายใจที่อยู่ใสสะอาด แต่อยู่ตามพื้นเพียงกับมนุษย์คนเราตลอดไป ลุกขเทวดา ภาษาที่ห้อยอยู่แอบอาศัยต้นไม้แต่เป็นที่อยู่ของเขาอีกต่างหาก อากาศธาตุเทวดา เทวดาที่เลื่อนลอยปราสาทในอากาศตลอดกันไป ชั้นจตุมหาราชิกา และอยู่ชั้นโภคบนสวรรค์ยามมาตาวติงสาตุชิตานิมมานรดีปริมิตตาสวดี พวกเหล่านี้มีความสุขความสบายใจ แต่ไม่ได้เพิ่มบุญกุศลให้แก่จิตของตนประการใด ไม่ได้เพิ่มบาปกรรมใดๆให้แก่ตนของตนประการใดๆอันเป็นมนุษย์นี้ มีความเพิ่มคือบุญกุศลให้แก่จิตของตน มีความเพิ่มบาปกรรมให้แก่จิตของตนตลอดกันไป ให้เราคิดนึกมนุษย์คนเราเกิดมาในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ ทำไมยังสูงสูงต่ำต่ำกว่ากันผู้ที่รวยก็รวยที่สุดผู้ที่ทุกข์ก็ทุกข์ที่สุด ผู้ฉลาดก็ฉลาดที่สุดผู้ที่โง่ก็โง่ที่สุดผู้ที่สวยงามก็สวยงามขนาดนักหนา ผู้ที่ขี้เหร่ก็แปลว่าน่าเกลียดไม่ต้องการอยากจะกินข้าวร่วมเปื่อนผงกับคนอย่างนั้นตลอดไป อันนี้เราคิดนึกในตัวของเราแปลว่า บุพกรรมที่เขาสะสมกันมาไว้ของตน จึงได้ขึ้นชื่อว่าสุขาเวทนาสัมปยุตตาธรรมาสวยแล้ว ทุกขาเวทนาสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขาเวทนาสัมปยุตตาธรรมา เขาได้สะสมไว้แล้ว ในเมืองมนุษย์กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา เมื่อเวลานอนหลับนั้นบุญไม่เกิดขึ้นบาปไม่เกิดขึ้นประการใดๆนี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่านว่าเวลาบัดเดี๋ยวนี้ ตัวของพวกเราจะตั้งใจสะสมบุญกุศล เกิดขึ้นได้อยู่เพราะศาสนาของพุทธโคตมะที่ได้วางไว้แล้ว 5,000 ปียังสมบูรณ์อยู่ในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ขอให้เราคิดอ่านใช้ปัญญาพิจารณาเถิด บุญเราไม่เห็น บาปเราไม่เห็น เห็นแต่รัศมีของบุญ เห็นแต่รัศมีของบาป รัศมีของบาป คนทุกข์คนอยากคนหูหนวกตาบอดบ้าใบเสจิตขีทูตกุดถังเสองคะลักษณะประการใดทุกให้ไล่เข็นใจที่สุด อันนั้นแปลว่ารัศมีของบาป บุญกุศลบุคคลมั่งมีร่ำรวยรูปร่างผิวพรรณวรรณะว่าจาสละสลวย ไปมาเป็นที่รักใคร่พอใจของบุคคลทั่วไป อันนี้เพิ่นเรียกว่ารัศมีของบุญ บุญนั้นมันอยู่ในใจ บาปนั้นมันอยู่ในใจ นี่ให้เราทุกคนเมื่อบุคคลบุญกุศลแรงกล้าที่สุดสามารถชัยชนะ สิ่งความชั่วใดๆในใจของตน ใจนั้นไม่ฟุ้งซ่านใจตั้งได้สมบูรณ์ความสว่างไสว แจ่มใสเกิดขึ้นภายในใจของตนก็รู้จักเหตุผลว่าอันนี้บุญอันนี้บาป อันนี้แปลว่าพวกเปรตอันนี้พวกผี อันนี้กรรมความดีและกรรมความชั่วอันนั้นเทวบุตรเทวดา และสวรรค์นรกรู้ได้ด้วยตนเอง ไม่ต้องมีการถามบุคคลผู้อื่นเพราะบุญกุศลของบุคคลผู้นั้น ใช้ชนะชิงความชั่วความสว่างไสวเกิดขึ้นรู้จักได้ทันที นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกองค์พุทธเจ้า ไม่มีการโกหกมุสาวาทประการใดพุทธองค์พูดเป็นความจริงหมดทุกอย่าง อันที่ธรรมะขององค์พุทธะที่ได้วางไว้แล้วประการใดๆเพราะฉะนั้นให้เราจงคิดนึกตนของตนทุกคนว่าเวลานี้เรายินดีพอใจต้องการอยากจะได้บุญกุศล ด้วยเหตุประการใดตัวของเราได้สะสมบุญกุศล กันมาแล้วตั้งแต่ก่อนเก่าอันนั้นเองบังคับบัญชากระซิบให้จิตของเราคิดนึกอยู่เสมอ แต่ยังไม่ทันชัยชนะยังเป็นคนมืดอยู่จนตลอดกันไป นี่ให้เราทุกคนจงเข้าใจว่าตัวของเรามีนิสัยปัจจัย ในการความดีของตนแต่ยังไม่ทันชัยชนะ จึงได้ขึ้นชื่อเราเป็นคนบุตุชนคนมืด หน้าที่ของพวกเราอันจะมีการเกิดต่อไปเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เป็นเปรตเป็นเทวดาตกนรกไปสู่สวรรค์สุดแล้วแต่จังหวะตนของตนจะตกให้เวลาอย่างไร นี่ให้เราจงเข้าใจตนของตนทุกคนตลอดไปเป็นนิจ เดี๋ยวนี้ร่างกายอันนี้คือใจเป็นเจ้าของบังคับบัญชาอยู่ตลอดเป็นนิจ มันดูแลอยู่ปกปักรักษาสารีระร่างกายอันนี้ธาตุทั้งสี่ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟทั้งสี่ประการนี้ ประกอบกันอยู่ธาตุดินได้แก่ของแข็งตั้งแต่ผมขนเล็บหนังเนื้อกระดูกอะไรทุกอย่างอันนี้เป็นธาตุดินธาตุน้ำก็น้ำเลือดน้ำเนื้อน้ำเหงื่อน้ำไขน้ำมูกน้ำหูน้ำตาน้ำลาย น้ำมันไขข้อน้ำมันข้นน้ำมันเปลว และน้ำต่างๆที่เลื่อนลอยในร่างกายตลอดเป็นนิจ ธาตุลมก็ลมหายใจเข้าหายใจออกอันนี้เปลี่ยนออกซิเจนแปลว่า อันมันไม่ดีก็ปล่อยออกไปอันมันดีก็สูบเข้ามาเลี้ยงร่างกายอันนี้ได้แก่ธาตุลมอยู่ในร่างกายอันนี้ธาตุไฟความอบอุ่นอยู่ตลอดเป็นนิจในสารีระร่างกายสำหรับหุงต้มในกระเพาะตลอดกันมาเพราะฉะนั้นใจของเราเป็นเจ้าของของสารีระร่างกายเมื่อธาตุทั้งสี่อันนี้ไม่สม่ำเสมอกันแล้ว ใจก็หนีทันทีเมื่อหนีไปแล้วบุญตกแต่งเมื่อหนีไปแล้วบาปตกแต่ง เมื่อหนีไปแล้วธรรมตกแต่งอันนั้นได้แก่พวกพรหมทั้งหลาย ที่เสวยองค์ฌานเพิ่นเรียกว่าธรรมตกแต่ง เพราะฉะนั้นให้เราทุกคนจงคิดนึกตัวของเราทุกคนอยู่ในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ อายุของพวกเราเที่ยงไหมอนิจจาแปลว่าไม่เที่ยง ทุกขาแปลว่าเป็นทุกข์อนัตตาไม่ใช่ตัวตนบอกไม่ได้ว่าไม่ฟัง ต้องการอยากจะให้หนุ่มแน่นยังเก่าทำไมยังเท่าเกสลาคำคล้า อันนี้ละอนิจจามีอยู่อย่างนี้พุทธเจ้าที่ได้วางไว้แล้วอย่างนี้ตลอดกันมา ให้เราทุกคนจงคิดอ่านพิจารณาตนของตนทุกคน เราจึงจะได้พบปะองค์พุทธเจ้ามาภายข้างหน้า คือพระศรีอริยะจะมาตรัสในโลก สาวกของพุทธเจ้าพระศรีตั้งแต่ขั้นพระโสดา ตลอดถึงอรหันต์900 ล้าน กับ70,850,000ของสาวกอีกหลายหมื่นล้าน เราผู้เกิดมาจะได้พบปะจะได้สักการะบูชา จะได้กราบไหว้สดับรับฟังจะได้ทำความดีของตน ทำที่ถูกต้องทุกล็อกอันดีที่สุดไม่เหมือนอังกูลเทวดา เทวบุตรตนนั้นเมื่อนั่งเข้าใกล้พุทธเจ้าแล้วเทวบุตรทั้งหลายมาก็หนีออกไปอยู่กลางมหาสมุทร นี้ให้เราทุกคนจงคิดนึกตนของตนทุกคนฝักใฝ่ ตั้งใจอยู่เสมอเป็นนิจในชีวิตของตนเราทุกคนจึงจะมีการเกิดการตายในโลกอีกหลายภพชาติกว่าจะได้พบปะองค์พุทธเจ้ามาตรัสต่อมาภายข้างหน้า นี่แหละที่อาตมาได้แสดง ในกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา ทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมา อทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมา พอสมควรกับกละเวลาอีวังก็มีด้วยปกาลสนีเอาตั้งใจ อุทิศหาอีย้อยตาเลิก อาดาสิเมอากาสิเมยติมิตาจะข้าเจ้าเมเปตานังทักขินังทัตตาปุเพกตามนุสลังนาหิลุนนางวสุโกราชาวัญญาปริเทวนานะตังเปตานมัทยา เอวังติทันติยาตโยอยัญจโคทักขินาทินาสังกัมหิสุปจิตถิตาทิคาลตังหิตายัสสะธนาโสปกัปปติโสยติธัมโมจะยังทาจิตโต เปตานะภูจะสกตะอุณลาพลัญจะภิกุนุปดินังตุมเหหิปุญญังปัจจุตังอนัปกันติภวตุสัพพมังคลัง ละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสที